เมื่อบอยเจอเจ้4ในลีคพิเศษ
เอ้ย มาขายในนี้เลยมาเจสี่มา เจสี่มาขายในนี้เลยมา เจสี่ห้ามหิว เจสี่ห้ามหิว โอ้เป็นเจสี่ไม่ห้ามหิวด้วย เจสี่เล่นร้อยหว่าใช่ไหมแหมห้ามหิวไม่ติดเลย เวแล้วคนดูเจสี่เล่นร้อย เดี๋ยวต้องฆ่าตัวการนี่ก่อนเลย เฮ้ยแม่งกอดแตกเจสี่แม่ง skill แม่นว่ะ เจสี่ห้ามหิวอึ๊บโอเคเจสี่หายซ่าแล้วเจสี่หิวไม่ได้ เจสี่หิวไม่ขึ้น เจสี่เอาดิหิวไม่ขึ้นอ่ะเอาดิ แวมกูโต้บ้างเถอะพี่ แม่งเอ้ย โอ้ยสวยละ โอ้ยจะเข้าก่อนไหมเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยอย่าเจสี่ โอ้ thank you thank you เจสี่จะหิวให้ผมเหรอโอ้ยขอบคุณมาก น้ำตาไหล เจสี่อยู่เล่นเถอะเจสี่เดี๋ยว เจสี่หยุดก่อนแม่งเอ้ยตำรวจ เจสี่มันเลือดเต็มแล้วเพื่อน เว้ยแล้วมันเล่นถึงกี่โมงวะเนี่ย โอ้กูจะเป็นลม เจสี่เข้าหาผม ต้องกลับ เอ้ยกลัวแล้ว ต้องกลับอยู่ เจสี่ <laughs> เจสี่ เจสี่ฆ่าเราไม่ทันอ่ะดิ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันไป โอเค ใส่ใครดีวะ เจสี่แกทอยไม่แม่นหรอใช่ผมดิ โอ้ยผมได้เอ็กด้วย เฮ้ย อีกแล้ว โอ้ยมันเกินทอยไม่แม่นดีวะโอ้ยมันเกินชุบมาเลย อึ๊บอึ๊บ ถอยไม่แม่นอีกแล้วทำไมมาถอยขึ้นง่ายวะ โอ้รอบนี้ถอยแม่นว่ะอึ๊บไปก่อนเลยอึ๊บ โอเค อึ๊บเจสี่ มาจ้า ดี อ๋อถอยเลยเจสี่เอาเลย เต็มที่ เจสี่อึ๊บ เจสี่ ไปจ้า Thank you เจสี่.